Sebo.
กล้องจิ๋วรุ่นใหม่ล่าสุดจิ๋วเพียงหนึ่งเซนติเมตรวางที่มืดตรงไหนนะครับก็ไม่เห็นแน่นอนให้ความคมชัดภาพอยู่ที่สองล้านพิกเซลกล้องวงจรปิด Sebo CHIBI Spy กล้องจิ๋วรุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้านเรานะครับเดี๋ยวผมจะให้ทายกันนะครับว่าตอนนี้ผมวางกล้องไว้ที่ไหนให้เวลาสามวินาที หนึ่ง สอง สาม หมดเวลาครับผมจะเฉลยนะครับตรงนี้นะครับไม่มีนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับนี่หลังนี้ก็ไม่มีจริงๆแล้วมันวางอยู่ตรงนี้ครับนี่เลยกล้องวงจรปิด Sebo CHIBI Spy กล้องจิ๋วที่สุดของร้านเราจิ๋วเพียงหนึ่งเซนติเมตรความยาวนะครับอยู่ที่ สี่จุดห้า เซนติเมตรสามารถปรับมุมมองได้ เก้าสิบ องศาเพื่อความสะดวกในการเก็บภาพภายในกล่องนะครับก็มีตัวแบตทำให้น้องนะครับสามารถใช้แบบลอยตัวได้เลย วางไว้ที่ไหนก็ได้โดยไม่ต้องต่อไฟบ้านนะครับแล้วก็มีสายคล้องให้ทำให้เราสามารถพกพาได้สะดวกเอาไปใช้ที่ไหนก็ได้โดยที่แบตตัวนี้นะครับมีความจุ แปดร้อย มิลลิแอมป์ตอนเราจะใช้ให้เราทำการกดปุ่มตรงนี้นะแล้วดึงออกมาที่ปลายตรงนี้นะครับจะเป็นหัว Type C เสียบที่หลังกล้องได้เลยเมื่อเราเสียบแล้วนะครับตัวกล้องเราสามารถใช้งานได้ยาวนานสุดถึง สอง ชั่วโมงครึ่งเมื่อใช้จนสุดแล้วเราสามารถชาร์จแบตได้โดยการเอาสาย Type C เสียบคืนเข้าไปแล้วหันมาอีกด้านหนึ่งนะครับกดปุ่มแล้วก็ดึงตรงนี้นะครับเป็นสาย ยู เอส บี เราสามารถไปเสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์ทั่วไปได้เลยแต่ว่าหลีกเลี่ยงการใช้กับตัว fast charge นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวแดงหัวน้ำเงินเพื่อยืดอายุการใช้งานของน้องเขาแล้วงานภาพของน้องเขาก็ไม่ใช่หมูหมูนะครับเห็นตัวเล็กแบบนี้ให้ความคมชัดภาพอยู่ที่สองล้านพิกเซลนะครับ Full เอช ดี ที่สำคัญนะครับน้องก็ยังมีระบบอินฟราเรดไร้แสงเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เลยไปวางที่มืดตรงไหนนะครับก็ไม่เห็นแน่นอนจะเป็นจุดมืดจุดอับอะไรนะครับเราสามารถดูสดดูย้อนหลังผ่านแอปบนมือถือได้นะครับโดยแอปก็จะเป็นตัว V สามร้อยแปดสิบ Pro นะครับแล้วตัวนี้ก็ยังมีระบบแจ้งเตือนบันทึกแล้วก็ถ่ายภาพนะครับเมื่อมีคนเดินผ่านที่สำคัญนะครับตัวนี้แนะนำให้ใช้ภายในเท่านั้นนะครับจบไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิว Sebo CHIBI Spy กล้องจิ๋วที่สุดของร้านเราสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีคำถามสนใจสินค้าใดๆนะครับหรืออยากจะติดต่อเราก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยแต่ก่อนจากกันไปนะครับก็อยากจะขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ๆซึ่งไม่แน่ก็อาจจะเป็นตัวที่คุณชอบก็ได้ในอนาคตตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย